ตาลหนึ่งขึ้นมานะคะใครรับผืนนี้ใครสนใจผืนนี้พิมพ์น้ำตาลหนึ่งขึ้นมาค่ะ
โอกาสดีนะครับวันนี้เรา ดูเบื้องหลังนะครับ
แม่กินข้าวไปขายไปก็ได้ค่ะ เอฟซีไม่ว่าหรอก
แอบดูแม่
<laughs> มันขายพมวลค่ะ
แอบดูแม่ไลฟ์สดนะครับแม่น้องชมพู่กับพ่อทำอะไรกันครับ
กินข้าวว่ามัน ขายบ่สะดวกค่ะ
อ่านี่ครับ
แม่พูดมากนะคะแม่พูดมากนะเวลากินข้าวแล้วพูดไม่สะดวก
แอบดูครับ
นี่นะคะพิมพ์น้ำตาลหนึ่งมานะคะใครชอบน้ำตาล
ครับ ดูบ้านช่องครับสะอาดสะอ้านนะครับดูครับ
รูปหัวใจผืนนี้นะคะ นะ
สวยงาม
ผ้าสวยมากกับข้าวก็หอมมากแล้วด้วย
บ้านครับ ครับ อันนี้แอบแอบถ่ายครับ
นี่
แอบถ่าย
เขาเล่นเล่นสีฟ้าให้ด้วยนะคะ ผืนนี้นะคะ
นี่ พ่อเขานั่งคอย
สวัสดีจ้าแม่น้องชมพู่
เปลี่ยนผ้า
เอ่อมีอีกบอชอบคามค่ะอ๋อคามมีอีกค่ะคามมีเยอะนะ
นี่ดูผ้าครับ
ถ้าน้ำตาลผืนนี้ไม่ไปนะคะเดี๋ยวหนูวางแล้วนะหนูจะวางแล้วนะคะมีใครสนใจผืนนี้ไหม
สามารถเข้ามาชมได้นะครับ
หนึ่ง สอง
ทุกวันไลฟ์สดทุกวันครับน้องผู้
สาม อยากดูกระเป๋ากับผ้าคลุมมาสั่นมีผ้าตัดชุดสำหรับคนอิสลามไหมคะ
อันนี้เราให้มาดูเบื้องหลังครับ ลีลาครับลีลาการขาย
อืม จริงๆแล้วก็ตัดตัดชุดได้หนึ่งชุดนะไม่ไม่ไม่รู้ว่า
นี่พ่อเป็นคนนี่เบื้องหลังนะพ่อเป็นคนดู
คือต้องตัดยังไงนะคะเพราะว่าเราไม่คุ้นเคยต้องขออภัยจริงๆว่าคนอิสลามเขาต้องตัดตัดผ้ายังไงกันบ้างนะคะต้องขออภัยนะคะ
เป็นเรียน
เอ่อลูกค้าบอก
เป็น
อยากดูอะไรนะเมื่อกี้นะคะอ๋อคามคามนะคะ
นี่ฮะลีลาลีลาครับการขายผ้าครับ
คามนะ
เป็นซี
พ่อพับ
เดี๋ยวจะหาลายโทนคามให้ดูโทนคามก็มีเยอะนะคะนี่
เรียน
นี่
นะ มีเยอะนะมีลายผีเสื้อมีอะไรด้วยเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะอันนี้คือผ้าที่ยังไม่ได้รีวิวนะคะรอยพับยังอยู่แบบเหมือนเดิมเลยนะคะผ้าที่ยังไม่ได้รีวิวนะไม่ใช่ว่าของค้างของเหลืออะไรนะคะนี่
ลีลาความสวย มืออาชีพมากครับมืออาชีพดูดูกล้องดูกล้อง
โทนคามนะคะผืนนี้นะคะ
ดูกล้องดูกล้อง นี่
นี่ใครอยากเป็นเจ้าของจับจองกันเลยนะคะ
แม็กเอาเบอร์ ศูนย์ห้าศูนย์ห้าเอาใบนี้
นี่นะคะผืนผืนนี้นะคะ
เอาใบนี้ เออ
น้ำตาลใครเม้นน้ำตาลมาเอ่ย
เพราะว่า คอยว่า ตอนเราให้ส่งเสียเดียว
พี่พรทิพารับน้ำตาลนะคะไหนพ่อ
คนทางมามันจะร้อ่น
นี
อ่า ผืนนี้นะคะพี่พรทิพาได้
พ่อพ่อเป็นลูกมือ
ร้อนขับเดียว
ไปนะคะน้ำตาลผืนนี้นะ
เอาเบอร์ห้าศูนย์ห้าไป
นี่ค่ะแอด
จ้า ห้าศูนย์ห้า
เอาดูข้างหน้ามั่งดูข้างหน้ามั่ง
มาที่คามนะคะคามผืนนี้มีใครสนใจไหม
ดูข้างหน้ามั่ง ฟัง
มีใครจะรับผืนนี้ไหมคะคามนะคะ
สีค่ะ อะไรแต่คนนี้
เหมือนที่พ่อพับเมื่อกี้น่ะ คุณรุ่งรัตน์นั่นหนาบอกว่าเหมือนที่พ่อพับเมื่อกี้มันจะเป็นสีน้ำตาล
นี่พ่อ พ่อก็นั่งอยู่นี่
คุณมีบ้างเลย
นะคะเดี๋ยวหนูหาให้นะคะ
คุณมี
คามผืนนี้มีใครรับไหมพิมพ์คอควายหนึ่งขึ้นมาค่ะพิมพ์คอควายหนึ่งขึ้นมา
ผืนไหน
พิมพ์คอควายหนึ่งขึ้นมานะคะ
อืม มี
คอควายหนึ่งมีใครสนใจไหมผืนนี้นะคะ
ตัว วอ
ผ้าม่านสวยจังครับแม่
ว่าเรา
ผ้าคลุม อันนี้เป็นผ้าคลุมนะคะผ้าม่านข้างหลังนะคะซื้อได้ที่โกลบอลเฮาส์นะคะ
ไม่เห็นนะ ต้องเอาตัวเลขบัญชีละ ซีวอเหรอคะ
อ่ารีวิวให้โกลบอลเฮาส์ไปเลย
ซีวอ
ประกาศให้โกลบอลเฮาส์ไปเลยโฆษณาให้เลยนะคะ
ลาวมีไหม
นะผ้าม่านนะคะมีคนทักมาเยอะแยะมากมายนะคะซื้อที่โกลบอลเฮาส์นะคะ
เออ มีถ้ามาบัญชีด้วย
อ่านี่ไงคอควาย
ลีลาครับลีลา
คุณกมลลักษณ์สิริพักษ์นะคะผืนนี้นะคะพี่กมลลักษณ์นะคะ
พิมพ์ตัวเต่านะ เพราะทำไมพิมพ์ตัวเต่านะ
ตัวเต่าเหรอ
ตัวเต่านะถ้าพิมพ์ตัวเต่าแล้วตัวไหน
อ๋อพี่กมลลักษณ์รับผืนไหนคะพิมพ์ตัวเต่าขึ้นมา พี่กมลลักษณ์
ลูกค้าสนใจสินค้าที่ไหนคะ
เอ่อรับผืนไหนเอ่ย
ควาย
มีเก็บปลายทางเปล่า ยังไม่เก็บปลายทางนะคะนะ
หาเจอไหม
ตอนนี้คือเรายังไม่มีเก็บปลายทางนะ
เบื้องหลังครับเบื้องหลังครับ
ยังไม่ได้แต่งเลย
เก็บเงินอย่างเดียว
เออไม่เห็นเลย
โอนเงินมาก่อนอย่างเดียวค่ะโอนก่อนส่งทีหลังนะคะ
ลีลาครับลีลาลีลาการขายผ้ามืออาชีพมากนะครับ
นะคะเราเป็นผ้าคลุมไหล่หรือว่าผ้าคลุม
โอนกลางคืนส่งพรุ่งนี้นะคะ นะ
นะคะ
แต่เราไม่โกงนะคะ โอนจริงส่งจริงนะคะ
กำลังหา
มาดูลายผ้านะครับ
พิมพ์คอควายขึ้นมานะคะ
ผ้า
พิมพ์คอควายหนึ่งขึ้นมานะคะถ้าใครจะรับผืนนี้นะพิมพ์คอควายหนึ่งขึ้นมาเด้อ
ไม่ถูกไม่คลุมไหล่ไม่เป็น
พี่กมลลักษณ์พิมพ์ต่อเต่านะคะ แม่ไม่เข้าใจว่าผืนนี้มันต้องคอควายนะคะ ต้องพิมพ์คอควายนะ
สามารถติดต่อชมได้นะครับ
ไม่ใช่ดู ที่ ที่
อ่ะ
ที่ไหน
แม่เข้าใจว่าลูกค้าคงจะจะมือโดนเพราะว่าตัวหนังสือมันชิดกันนะที่แป้นนะ
ใช่
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ
เราลืมซื้อไอ้นี่มา
อ่าพี่พี่กมลลักษณ์ถ้าจะรับผืนนี้พี่พิมพ์คอควายหนึ่งขึ้นมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่มีท่านอื่น อ่า เอาไปนะ มาที่น้ำตาลน้ำตาลนะคะ พี่พี่รุ่งรัตน์นั่นหนานะคะ พี่ดูน้ำตาลพร้อมๆกับหนูไปเลยนะ
ไปจองนะคะทักแชทเลยนะคะ
อ่า นี่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลผืนนี้ ใครถูกใจบ้างไหม อ๋อ ต่อน้ำตาลนะคะ พี่ จี จี พี อ่านว่าจังไรเนาะ หนูอ่านบอก
ตัวไหน
ต่อน้ำตาล
ตัวนี้บ่
อะไร ยังไม่มีเจ้าของ ผืนนี้ยังไม่มีเจ้าของ
บอกชื่อ
อ๋อ แปะแปะไว้ให้เหรอหนู
ใช่จ้ะ
แปะไว้ให้นะคะ พี่กมลลักษณ์คะ หนูเข้าใจว่าพี่คงอยากได้คำแต่ว่าเอ่อด้วยความที่ว่าตัวหนังสือในแป้นมันชิดกันนะคะ
ใน YouTube น่าจะใน YouTube
ซี เอฟ น้ำตาล
มัมซี่
พี่ดาลี่ พี่ดาลี่
มัมซี่
แอดจ๋า
จ้า
พี่ดาลี่บอกว่า ซี เอฟ น้ำตาลผืนนี้
จ้าใช่ค่ะ
ข้อพับ พี่ดาลี่ชื่อชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ
ถ้าคุณไลน์ของ YouTube ใช่เขาทางไลน์เหรอ
น้ำตาลผืนแรกที่แม่โชว์นะคะ
ไม่เขาทำไอ้ Messenger
มีลูกค้ารับไปแล้วนะคะ พี่รุ่งรัตน์นะคะ
เพจ
นะ น้ำตาลผืนแรกที่แม่โชว์ไปนะคะ
หาดู
มีมีลูกค้าท่านหนึ่งได้ไปนะคะ
ไลน์ไหนไลน์ไหน
จากน่าจะจากห้องช่อง YouTube นะคะ
ใน YouTube
อ่า น้ำตาลผืนนี้มีใครอยากจะรับไหมมีใครสนใจไหมคะ แอดอ่านเม้นที่คนสั่งซื้อให้แม่ด้วยจะทัน
เออ ลงพูดเดี๋ยว
เอ่อไม่เลยผ่านค่ะนะ
เออ